ครับก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี กับผู้ติดตามกันทุกๆคนนะครับวันนี้ผมครูเอ็มอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายบริษัท เอส ซี Modify จำกัดนะครับวันนี้ก็มา ทำคลิป ทดสอบสินค้าก่อนส่งให้กับลูกค้านะครับนะก็เป็นเจ้าตัวแอมจิวนะครับที่ลูกค้าสั่งเข้ามาค่อนข้างจะดีเลยนะครับมีรุ่นหนึ่งร้อยวัตต์กับรุ่นสองร้อยวัตต์นะครับนะก็สั่งเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับก็ อ่าวันนี้จะมาทำคลิปนะครับทดสอบเสียง ก่อนส่งงานกับลูกค้านะครับอ่ะ ตอนนี้ผมเปิดเพลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมต่อไปเรียบร้อยแล้วก็ไอที่ถือเนี่ยคือสายลำโพงนะครับนะผมทดสอบกับตู้ตัวนี้แล้วกันนะครับนะพอดีมันเย็นแล้วมันค่ำแล้วนะครับนะตัวนี้ก็เป็นดอกแปดนิ้วนะครับนะวอยคู่นะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับนะแม่เหล็กสองก้อนก้อนใหญ่ๆเป่งๆครับตัวนี้โหลดโอห์มไว้อยู่ที่อ่าสองโอห์มนะครับนะก็ต่อขนานวอยไว้นะครับนะเหลืออยู่สองโอห์มนะครับรวมๆแหลมแล้วก็ประมาณนั้นนะครับนะ ก็ทดสอบให้ฟังกันอ่ะเสียงกลางก่อนนะครับแย่เสียงกลางก่อนนะ เร่งเสียงหน่อยเร่งเสียงหน่อย อ่ะประมาณนี้ เออแย่ไม่โดนไปเอาใหม่ใหม่เดี๋ยวก่อน อ่า อ่ะเสียงกลางแล้วครับลองเบสครับเบสบ้างเบสบ้างอ่าเบสนะครับ อืม เดี๋ยวผมเอา ไอ้ถุงออกจากหน้าช่องลมหน่อย ถุง ลองภาคกับภาคนี่อันนี้ขวดน้ำเอาออกก่อน น้ำมันดิ้นเอาไว้ขวดน้ำก็ดิ้นได้เลยเนี่ย <laughs> นะเอาออกก่อนเออมันน้ำพลากพลากพลากนะครับนะ อ่ะโอเคเสียงกลางนะครับเสียงกลางก็เปิดนะครับเปิดไว้เปิดไว้นะครับวอลลุ่มก็ไว้ประมาณสักเกือบเกือบครึ่งนะครับประมาณเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทดสอบเสียงกลางก่อนนะครับ อ่ะเบสต่อนะครับ เบส เพลงหมดพอดีไว้ อ่ะหาเพลงก่อน หาเพลงหาเพลงก่อน อยู่ในหมดว่าเพลงเพลงเพลง <laughs> ตึ๊บตึ๊บนี่เพลงอะไรเพลงแดนซ์เหรออ่ะจำมาเถอะลองดูนี่เป็นเพลงอะไร เออนาโคกนาโคกไหนวะ <laughs> บืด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 มีไหมบืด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  อินโดอินโดบืดบืดไม่มีเหรอ หาก่อน ไม่ได้โลดูได้ดูได้โนดูได้โน อ่าอ่าอ่า หาก่อนหาก่อนเอาแบบบืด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  นี่ปะ จิ้มจิ้มไป เอาไหนดีล่ะ บืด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  บืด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  อืมอืมนี่มั้ง ไม่รู้บืดบืดเปล่า นะลองฟังดิบืดบืดเปล่า ไม่ใช่เว้ยไม่ไปบืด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 หานาโคก่อน บืดบืดบืด <laughs> หาซาวมันบืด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  อยู่ในหมดว่า ไม่มีละก้าเดี๋ยวก่อนหาก่อน เอามันบืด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 ผมหาบืดบืดอยู่ เนี่ย อันนี้เป็นคืออะไร แย่ก่อน บืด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 อยู่ พืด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  <laughs> นี่ปะ ฟังดูครับมาดู เพลงอะไร เออเนี่ยบืดบืดใช่ใบใบใบบืดบืดกอถอยหลังกันปั๊บ เอ้ยจิ้มไม่โดน ถูไปเออ ได้ <laughs> แล้วบืดบืดอ่ะเสียงกลางแหลมนะครับเหมือนเดิม นี่ อ่ะเบสเบสเบส โอ้ บืดบืดดีแท้โอ้หลังคาสะเทือนเลยก้า <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็ อ่าทดสอบเท่านี้นะครับนะ ก่อนส่งงานให้กับลูกค้านะครับก็ เย็นฉ่ำประหลัดบอกนะครับเย็นเจี๊ยบนะครับ ใช้งานได้นะครับนะ กาวยึดดีไหมเนี่ยเดี๋ยวขนส่งทำหลุดอีก โอเคนะโอเคเรียบร้อยนะครับนะกับรุ่นหนึ่งร้อยวัตต์นะครับตัวนี้นะครับนะ เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวประกอบส่งงานได้นะครับโอเคฝากกันด้วยนะครับสวัสดีครับ